สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้นะครับผมก็มีสินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆนะครับวันนี้นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น ที่จับระดับน้ำนะครับ แบบมีเลเซอร์ด้วยนะครับตัวนี้นะครับจะมีเลเซอร์ด้วยนะครับเดี๋ยวมาแกะดูกันก่อนนะครับ นี่ครับเพื่อนๆ Level Pro นะครับตัวนี้นะครับLevel Pro Laser นะครับตัวนี้นะครับยี่ห้อมันนะครับ ภายนอกกล่องนะครับก็ ตรงนี้ก็จะเป็นเลเซอร์นะครับมีตลับเมตรด้วยนะครับ เดี๋ยวแกะดูด้านในครับ น้ำหนักดีนะครับน้ำหนักใช้ได้เลยนะครับไม่ได้เบานะครับเท่าที่จับดูนะครับมา นี่ครับวัสดุดีนะครับก็พลาสติกก็หนานะครับตัวนี้นะครับ นี่ครับหนาใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตลับเมตรนะครับ วิธีการใช้งานนะครับก็ต้องกดด้านบนตรงนี้นะครับนี่ครับกดแล้วก็ดึงออกนะครับ นี่ครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับตลับเมตรนะครับความยาวนะครับ2เมตร50นะครับ นี่ครับ ความยาว2เมตร50เซนนะครับตัวนี้นะครับ8ฟุต ตัวนี้นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะมีเป็นไม้บรรทัดนะครับ ก็เป็นนิ้วเป็นเซนก็ว่ากันไปนะครับตรงนี้นะครับ ส่วนฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นเลเซอร์นะครับเลเซอร์ที่จะยิงออกไปนะครับ ตรงนี้ก็เป็นระดับน้ำนะครับก็เอียงแนวตั้งแนวนอนนะครับ เดี๋ยวก็มาใส่ฐานกันนะครับตรงนี้ก็จะมี ช่องใส่ฐานนะครับเขาก็มีฐานมาให้นะครับ มีฐานมาให้3ก้อนนะครับนี่ครับเป็นฐานกระดุมนะครับ ผมนั่งตรงนี้นะครับแดดเริ่มมาแล้วนะครับ สักครู่หนึ่งนะครับก็เดี๋ยวไปหาไขควงสักครู่นะครับ เพื่อนๆนะครับผมได้ไขควงมาแล้วนะครับแต่ว่าผมดันมาเห็นตรงนี้นะครับเหมือนว่าเขาจะใส่ฐานมาให้แล้วนะครับ เพราะว่ามีตัวดึงตัวนี้อยู่นะครับถ้าดึงตัวนี้ออกก็คือเหมือนกับว่า ฐานก็จะทำงานนะครับก็เดี๋ยวลองดึงดูก่อนนะครับ นี่ครับลองดึงดูนะครับแล้วก็เปิดดูเลยนะครับ นี่ครับ ไฟติดนะครับ มีเลเซอร์ออกมานะครับ มีเลเซอร์ออกมานะครับตรงนี้ร้อนแล้วนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ ย้ายที่ก่อนนะครับเพื่อนๆฐานตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับเขาแถมมานะครับตัวนี้นะครับเก็บไว้เลยนะครับ เดี๋ยวย้ายที่นะครับ ย้ายที่เรียบร้อยนะครับร้อนตรงนู้นนะครับตรงโต๊ะหินอ่อนนะครับนั่ง นานๆไม่ไหวนะครับ นี่ครับเปิดสวิตช์นะครับนี่ครับมีเลเซอร์ออกนะครับนี่ครับ ไฟสีแดงติดนะครับเพื่อนๆนี่ครับ มองเห็นไหมครับ เดี๋ยวให้มองตรงพื้นนะครับ นี่ครับ มีเลเซอร์ออกนะครับนี่ครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็น นี่ครับ มีเลเซอร์ออกนะครับแต่ว่า มันต้องเป็นพื้นที่ มืดนิดนึงนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบพื้นที่สว่าง นะครับก็อาจจะไม่เห็นแนวนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่เห็นแนวนะครับ นี่ครับ มันต้องเป็นที่มืดนะครับมันถึงจะเห็นแนวเส้นนะครับเพื่อนๆก็ต้องเป็นแบบ พื้นที่แบบ ฝาผนังนะครับก็อาจจะมืดๆนิดนึงนะครับอันนี้เป็นพื้นนะครับ นี่ครับ ก็ ถ้าถามว่าใช้งานได้ไหมนะครับใช้งานได้นะครับน้ำหนักโอเคนะครับตัวนี้นะครับ แต่ว่าเลเซอร์มัน ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ตัวนี้นะครับผมสั่งมานะครับราคา79 บาทนะครับถ้าจะไม่ผิดนะครับถูกสุดแล้วนะครับใน แอป Shopee นะครับตัวนี้นะครับ79 บาท นะครับตัวนี้นะครับเพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับผมจะแปะลิงก์ไว้ด้านล่างใต้คลิปนะครับนี่ครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับเพราะว่าผมใช้งานฮานไม่ใช่ฮานใหญ่นะครับก็ใช้งานเล็กๆน้อยๆนะครับตัวนี้นะครับ ก็ เวลาใช้งานก็สะดวกขึ้นอีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับ เพราะว่ามีระดับน้ำมีตลับเมตรมีเลเซอร์ในตัวนะครับมันก็ครบครันนะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปเทียบบบนตรงฝาผนังดูนะครับว่าแสงเลเซอร์จะชัดเจนไหมนะครับ เดี๋ยวลองตั้งบนผนังบ้านดูนะครับว่า จะโอเคไหมนะครับ แสงนะครับ นี่ครับ มันก็พอใช้ได้นะครับเพื่อนๆ นี่ครับ มันก็พอใช้ได้นะครับ นี่ครับ ประมาณนี้นะครับนี่ครับ ตัวนี้นะครับตัวตั้งนะครับ ตัวตั้งจับระดับน้ำนะครับ ไม่ได้เป็นแม่เหล็กนะครับเพื่อนๆไม่ดูดนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับไม่ดูดนะครับ วางไม่ได้นะครับร่วงนะครับ วางไม่ดีนะครับ ตัวนี้นะครับ ไม่มีแม่เหล็กดูดนะครับ แต่ก็ใช้งานได้นะครับเพื่อนๆใช้งานได้นะครับ นี่ครับมันก็มีแสงให้เห็นอยู่นะครับ สะท้อนหลังคาเลยนะครับ สะท้อนขึ้นหลังคาเลยนะครับ นี่ ก็ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูที่มันมืดกว่านี้ อีกนิดนึงนะครับ เพื่อความชัดเจนนะครับ คลิปอาจจะยาวหน่อยนะครับเพื่อนๆ งั้นผมก็สรุปเลยแล้วนะกัน สรุปเลยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับ จากการที่ไปลองใช้งานมานะครับ ก็ ใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับใช้งานได้ความเที่ยงตรงก็ โอเคอยู่นะครับ ก็ สมราคานะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาถูกนะครับคุณภาพก็โอเคนะครับ ไม่ได้ขี้เหร่นะครับ ตัวนี้นะครับ มีทั้งตลับเมตร มีทั้ง ระดับน้ำนะครับ มีทั้งเลเซอร์นะครับ ราคานี้นะครับ ไม่ถึงร้อยนี่ คุ้มนะครับนี่ครับ ก็ใช้งานได้นะครับ อย่าไปคิดมากนะครับ เราใช้งานเบาๆนะครับ ไม่ได้เป็นช่างใหญ่อะไรนะครับ ก็ใช้งานในบ้านนะครับ เวลาทำนู่นนี่นั่นนะครับ ก็เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับนี่ครับ 79 บาทนะครับ ไปกดสั่งกันได้นะครับ ที่ด้านล่างใต้คลิปนะครับ ยังไงผมก็ฝากกด Subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผิดพลาดประการใดนะครับ ผมก็ขออภัยด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ